สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกว่านมหาหงส์สวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายด้วยกันนะคะ นี่นะโดยริบบิ้น4เส้น น่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายกันเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลย จะมีกรรไกร เหรียญ ริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ ลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 40 เซนติเมตรรวบมารวมกันพับจากด้านนอกเข้ามาด้านใน 12 เซนติเมตรจะได้แบบนี้นะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะคะลีจะขออนุญาตใช้ริบบิ้นสีเหลืองนะคะ จะได้มองเห็นชัดๆในการสอนนะคะ นี่นะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมาเราจะเอาเส้นด้านสั้นไว้ด้านบนทั้ง4เส้น เส้นที่1ก็จะสวมด้วยเส้นที่2เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3เส้นที่4นะกดตรงรอยพับ สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วก็เปิดออกดึงเอาเส้นที่3ออกมาจับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะใส่เหรียญลงไป สานทับเหรียญทั้ง4ด้าน เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้ง4ด้านกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะทั้ง4ด้านนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะดูทั้ง4ด้านอีกครั้งกดกดจับจับให้กระชับ กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินพับลงมาด้านล่างพับไปฝั่งด้านขวามือแล้วก็พับไปด้านหลังอีกครั้ง ขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานค่อยๆดึงค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะกดริบบิ้นลงไปนิดนึง จะได้แบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะเราก็จะได้แบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นแล้วนะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ลีจะจับอริบินเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3จะทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้นเรียงกันมา4เส้นแบบนี้นะเสร็จแล้วรวบมารวมกันค่ะนี่นะ นับตรงฐานนะคะของเส้นที่4นับมา3ช่องนะ1 2 3แบบนี้เสร็จแล้วจับอริบบิ้นเส้นด้านในมาสานก่อนจับริบบิ้นลงมาตรงๆแบบนี้นะขยับมาตรงปลายค่ะแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานของช่องที่3นะ ให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างค่อยๆดึงริบบิ้นลงมา ได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะเร็วไปไหมคะถ้าช่วงไหนเร็วไปก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะคะ ลีจะจับริบบิ้นเส้นนี้นะเส้นยาวนี้นะคะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังโค้งกลับมาด้านหน้าให้เป็นกรวยแบบนี้เสร็จแล้วจับตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานใต้เกสรนี่เลยนะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะ ได้แบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความเรียบร้อยอีกนิดนึง นี่นะเสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับอริบินเส้นยาวนี้นะคะจับริบบิ้นพับลงมาด้านล่างขยับมาตรงปลายแล้วก็เสียบลงไปตรงฐานใต้กลีบนี่เลยนะ นี่นะ ค่อยๆดึงริบบิ้นลงมาค่ะดูความสวยงามนะ ในแบบนี้ ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง4เส้นเลยนะเดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะดูความสวยงามอีกนิดนึง นี่นะพอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วเสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นกันนะคะของลีจะตัดให้อยู่ในลักษณะนี้นะแล้วแต่ชอบกันเลยนะคะว่าจะตัดแบบไหนนะแล้วแต่ชอบกันเลยค่ะนี่นะ ลีจะตัดให้ได้แบบนี้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะนี่นะคะนี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเหรียญโปรยทานแบบไม่ง่ายของ Lee Design นะคะตัวนี้จะเป็นลายดอกว่านมหาหงส์สวยๆน่ารักน่ารักแบบไม่ง่ายเพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะถ้าชอบคลิปนี้ลีฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามช่อง Lee Design ด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ